ก่อนทานค่ะ คุณแม่มีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดเข่าเยอะ แล้วก็ปวดลงที่เอวน่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ปวดเข่ากับปวดเอว เห็นบอกว่ามีเสียงก๊อบแก๊บกุ๊บกั๊บ
ค่ะ ใช่
อืมค่ะ
กึบกับเลยล่ะไม่ใช่ก๊อบแก๊บเลยล่ะ <chuckles>
กึ๊บกั๊บ ค่ะ คุณแม่ แล้วเป็นมานานหรือยังคะ
เป็นนี้มาประมาณ แปด ปีนี้แล้วค่ะ
โอ้โฮ แปด ปีนะคะ แล้วคุณแม่ได้ไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะ
ค่ะ ไปที่โรงพยาบาล แล้วก็นวด
ค่ะได้ไปนวด
อา แล้วก็อบสมุนไพร
ค่ะ
ทำมาหลายอย่างแล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ พอมาเห็นของน้อง
ค่ะ
น้องปุ๊กอะ ที่ในโทร
ค่ะ
โทร โทร โทรศัพท์อะ
ค่ะ เห็นบุ๊กสัมภาษณ์ลูกค้าจากยูทูบอา
อา ใช่ใช่
แล้วทำไมคุณคุณแม่ถึงเลือก ตัดสินใจเลือกซื้อกับบุ๊กอะคะ
ก็อยากลองดูไงคะ เพราะว่าลองอย่างอื่นมาเยอะแล้วค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็เห็นบอกว่าเป็นอาการเหมือนคุณแม่ด้วยแต่ละคน่ก็คือเป็นอาการเหมือนเรา
ค่ะ ใช
ใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะ
แล้วก็เห็นแม่บอกว่า ก็เห็นลูกค้า คือบุ๊กสัม สัมภาษณ์ลูกค้าเยอะ ก็เลยมีความมั่นใจใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ จ้ะ จ้ะใช่ๆ
ค่ะ แล้วคุณแม่บอก เห็นบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยก่อนจะลุกเนี่ยมันลำบากมาก อยากให้คุณแม่ลองทำท่านิดหนึ่งค่ะว่าเมื่อก่อน
อา เนี่ย เมื่อก่อนนี้จะลุกนะคะ
ค่ะ
ต้องมีที่ดึงอีก แล้วก็
อ๋อค่ะ
ค่อย ๆ ลุก อย่างเงี้ยค่ะ ค่อย ๆ พยุงตัวลุก
คือมัน มันมีอาการยังไงคะคุณแม่ มันปวดระ ชาร้าวลงขา มันเป็นยังไงคะ?
มัน มันปวดชาลงไปนะคะ แล้วก็เข่านี่มันจะตึง
ค่ะ
แล้วก็เราจะยกขายาก
อ๋อ อ๋อค่ะ
แต่ แต่พอเวลาเราเดินไปได้สักพักหนึ่ง
ค่ะ
มันก็จะดีขึ้น
อ๋อ หมายถึงว่าเวลาก่อน
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยจะปวดทรมาน เวลาเราจะลุกเราต้องใช้พวก
ค่ะ ใช่
เอ่อ โต๊ะเก้าอี้
อา
หรือว่าเสาอะไรเพื่อดึงเราขึ้น
ใช่
แล้วเราตั้งหลักแป๊บหนึ่งใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ใช่ จ้ะ จ้ะ นั่นแหละจะเป็นอย่างงั้น
ค่ะ หลังจากที่ทานค่ะ คุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไรคะ?
ซองที่ สาม ดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่ สาม นะ มันหมายถึงว่า
ค่ะ
หนึ่ง กล่องมันมี ห้า ซองนะคะ แต่คุณแม่ทานเพียงแค่
ใช่ๆ
สาม เกาะ สาม ซองนะคะก็ดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นยังไงคะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
อา แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ หายปวด
หายปวด แต่อืม
อืม ค่ะ แค่นิดเดียวเนาะแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะ
ใช่
ที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ดีขึ้นมากเลยล่ะ
อ๋อ ดีขึ้นมากค่ะ <chuckles> แล้วอาการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ?
เออ ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนเนี้ยนะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกน่ะเห็นไหม
อา อา ลองงอไหนลองให้คุณแม่ลองงอ
นี่ไง
งอได้นะคะ
เนี่ย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่?
อา โอ้โฮ แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างงี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยก ต้องช่วยอ๋อ
เออ <chuckles> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ๋อค่ะ
สักสาม หรือ สี่ ครั้งน่ะค่ะ ถึงจะ
อ๋อ ค่ะ
ถึงจะว่า เออ ลุกได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ แต่ตอนนี้สบายมาก
โอ๊ย แต่ตอนนี้อะนะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อาสบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะอาให้คุณแม่ลองลุกแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ลุกแบบไม่ต้อง ไม่ต้องจับสิ่งอะไรเลยโอ้โฮนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆ
ก็นี่ไงก็ <chuckles> เอ๊ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณป้าบอกว่าจะมาเป็นการยืนยันว่าทานจริง ๆ เห็นผลจริงเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ชงทานให้ดูกันเลย แล้วทุกท่านนะคะจะ จะได้ดูด้วยนะว่าข้างในมันเป็นยังไงนะคะ อะเดี๋ยวให้คุณป้าชง
ค่ะ
แกะจากกล่องสด
อา
ๆ เลยนะคะ ถ้าเป็นกล่องสด
ค่ะ
ๆ ที่ออกมาจาก เอ่อ สำนักงานใหญ่นะคะ ก็จะมีตัวกระดาษ อ่า ถุงพลาสติกนะคะซีลไว้อย่างแน่นหนาเลยเนาะคุณป้าเนาะ
ถูก
ค่ะนี่คุณป้าก็ฉีกแล้วนะคะค่ะ
ค่ะ ฉีกแล้วนะคะ
ข้างในมีกี่ซองคะ
มี ห้า ซองค่ะ
ข้างในมีห้า ซองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เอาเดี๋ยวโชว์นิดหนึ่งค่ะ
เนี่ย
ข้างในมีห้า
ค่ะ
ซองนะ
มี มี ห้า ซองนะคะ
อ๋อ คุณป้าเทแล้วอานะคะ
เนี่ย เนี่ยค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ
ห้า ซองนะคะ
สาม สี่ ห้า กับนี้นะคะ
นี่นะคะ ข้างในมี ห้าซองนะคะคุณป้าชงทานวันละ
ค่ะมีห้าซอง วันละ หนึ่ง ซอง
หลัง หลังอาหารเช้าวันละ
หลังอาหารเช้าตอน
หนึ่งซอง ค่ะ
สิบ สิบ นาที เรากินข้าว สิบ นาทีไปแล้ว
ค่ะ
ก็ชงกินได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
กินง่ายค่ะกิน
ทานง่ายเนาะคุณป้า confirm
ทาน ทานง่ายมาก
ชงทาน อ่า เนี่ยนะคะ
เนี่ย ใส่น้ำธรรมดานะคะ
อ่ะคุณป้าปกติคุณป้าใส่ใส่ชงทานกับน้ำ
เอ่อ น้ำธรรมดานี่แหละลูก
จ้ะ
เนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ
การชงทานของดีบูนทานง่าย วิธีการทานคือแบบง่ายมากๆเลยเพียงแค่เรามีน้ำเปล่านะคะแล้วเราก็เทใส่แก้ว
ใช่ ใช่ค่ะ มีน้ำเปล่าแล้วก็
แล้วก็เทตัวดีบูนลงแก้วแล้วก็คนนะคะเนาะค่ะแล้วรสชาติเป็นยังไงคุณป้ามีรสชาติไหมเอ่ย
คน ค่ะ รสชาตินี้คือเป็นเหมือนกับ เหมือนกับรสชาติจืด ๆ เหมือนเหมือน
ใช่ค่ะ ไม่มีรสชาติว่างั้นเถอะ ไม่ขมไม่เฝื่อนเนาะคุณป้าการันตีแล้วทานแล้วก็เห็นผลไวด้วย
ใช่ ไม่ขมไม่เฝื่อนไม่หวาน
ใช่ไหมคะ
จ้ะ
ค่ะ
ทีแรกอะชงทานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บอก โอ้ มันจะเป็นยาไหมเนี่ย มันเห็นมันจืด ๆ ชืดๆ
ค่ะ
โอ้โฮ พอมากินซองที่ หนึ่ง ซองที่ สองซองที่
ค่ะ
สาม นี่ โอ้โฮดี
รู้เรื่องเลย
รู้เรื่อง
หายปวดนะคะ โอ้สุดยอดเลยนะคะ
ใช่ นอนง่ายค่ะ นอนง่ายมาก
อืมหายปวดจริงเนาะ
หลับ อืม หาย เมื่อก่อนนี่ โอ๊ย นอนไม่เป็นตานอนเลยล่ะค่ะเจ็บปวด
ค่ะ ค่ะ
พลิกซ้ายพลิกขวา
ค่ะ
ค่ะ ทรมานค่ะ
อ่า เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เราก็คนให้ตัววิตามินละลายแบบนี้นะคะนี่นะคะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณป้าก็จะทานแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าคุณป้านะคะทานจริงๆเนาะ
ค่ะ ค่ะๆ ทานจริง ๆ ค่ะ
ค่ะ
ทาน ทานทุกวัน
ทานทุกวัน
มาสาม วัน ตอนนี้มา เจ็ด วันแล้วนะลูก แต่ป้าทานมา
เจ็ดวัน ค่ะ นี่นะคะ ก็นะคะ ทานง่ายนะคะ ก็นี่เป็นการ confirm นะคะ จากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงๆ การันตีได้เลยว่าทานหมดแล้วนะคะ แล้วก็นะคะ ตัวดีบูนผงเนี่ยสารสกัดเข้มข้นทานน้อยเห็นผลไว
คือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ คือผมประมาณปวดประมาณสองเดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเอ๊ะทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่ง คือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ ไม่ดีขึ้น
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูนจากช่องทางไหนคะ
ช่องทางอ่า YouTube เนี่ยครับครับ
ยูทูบเนาะ แล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะ
คือซองแรกเลยนะครับ ผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
อือฮึ ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
ห้าชุดหนึ่ง
กล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
ครับหายหายหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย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 ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลย นี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ แล้วถ้าถามความประทับใจอะคะว่าตอนนี้อะค่ะ คุณลุงมีความประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนบ้างคะ
ก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็ก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่าให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยอะครับ
โอ้โห
ก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับ ผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับนะครับ ก็ ในเมื่อทานดีบูนแล้วดีขึ้น นะครับ ก็ถือว่าอยากจะ สร้างคุณภาพ ก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบูนกันนะครับ หายแน่นอนครับ คือคือไม่มีว่าจ้างแน่นอน เอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อ๋อ ปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะ
ที่จริงก็ปวดหลายที่แต่แต่มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อ หัวเข่าเนาะ
อ่าตรง
ค่ะ
แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เออ รู้สึกจะสามปี
เป็นมาสามปีเนาะ
ครับ
ใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะ
ทรมานมาก
และเห็นบอกว่าเอ่อเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่า
ค่ะ
จะเพิ่งผ่านะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูล
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ คุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่สาม
ค่ะ
ซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
เออมันรู้เออเออ ใช่ เออ ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมีห้าซองนะ
ค่ะ ค่ะ
เออใช่จริงๆด้วย
อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอ พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเนี่ยซองซองที่สามกำลังกินอยู่อ่า กล่องที่สามว่างั้น
ค่ะ
กินเหลือเหลืออยู่สองซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โห ผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยเนาะ ก็เห็นว่าพี่อุทัยบอกว่าหลังจากที่ทานตัวเอ่อดีบุญไปแล้ว
อ่า
ดีบุญผงไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ขึ้นบันไดขึ้นตึก
อือฮึ
อืมเคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเรา ลองลองขึ้นตึกเอ่อสูงสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอ้าวก็ก็ดีนี่
อือฮึ เป็นไงคะ ขึ้นได้เนาะ ข้นได้เห็นไหมคะ
ขึ้นได้สึบาย
ผลลัพธ์สุดยอดมากๆอ๋อค่ะ
เมื่อก่อนขึ้นแบบทรมานต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได
ตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายเลย
เออสบายไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะโอ้ค่ะ
ไม่ปวด เจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก
ค่ะ
ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไร ตอนนี้จะคุ้มกว่า
ค่ะ
อืม
คุ้มกว่าเนาะ
ครับดีใจมากที่มาเจอดีบูลเออคิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
ค่ะ อืม ค่ะ
เจอดีบูลเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะวันนี้นะคะบุ๊กอยู่กับ
<laughs>
อ่า เคส อ่า พี่น้องนะคะ ลูกค้าทั้งสองท่านนะคะ ก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะ แล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนทั้งสองท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังนะคะ ประสบการณ์การทานนะคะว่า เอ่อ ท่านเคยปวด เอ่อ ทั้งสองท่านนะคะ เคยปวดเข่ามาแล้ว แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ แล้วดีขึ้นเนาะ อ่า เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ แนะนำตัวเองก่อนชื่อพี่อะไรคะ
กาญจนาค่ะ
พี่กาญจนาเนาะ
ผมสมพานดำริครับ
พี่พี่สมพานเนาะ เอ่อ ทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันนะใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะ
ใช่ค่ะ พี่สาวค่ะ
พี่สาวเนาะ แล้วก็พี่สมพานเป็นน้อง อายุห่างกันกี่ปีเอ่ย
ค่ะ ประมาณ สอง ปีอะค่ะ
สองปีนะคะ แล้วก่อนทานนะคะ เอ่อ มีอาการปวดยังไงบ้างคะ
ก่อนทานมีอาการปวดปวดเข่านะครับ
ค่ะ
อ่า เขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อม
อือฮึ
ปวดเข่าแล้วก็ร้าวไปลงขาถึงบั้นเอวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็เลย ดูทาง YouTube ก็ได้สั่งผลิตภัณฑ์ดีบูลมากินนะครับ
ค่ะ
มันเห็นผลครับ
เห็นผลชัดเจนเนาะ
ครับผม
เรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีอาการปวดเข่า แล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะ มันจะลุกลำบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ
เวลาก่อนจะลุกอะ
คือก่อนจะลุกก็ค่อยๆลุกขึ้น
ตอนที่เราปวดอยู่
ลุกแล้วก็เหมือนเหมือนเข่ามันบิดครับ
อืม
แล้วก็ลุกขึ้นลักษณะ แล้วก็เหมือนหลังแข็ง
อ๋อหลัง
แล้วค่อยลุกนี้ แล้วก็เดินไปได้
ค่ะ อ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่า
ครับ ครับ
เอ่อ เมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะ เอ่อ ยกขามาเพื่อไขว่ห้างได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
คือลักษณะเนี้ยครับ คือเอาสักห้าวิไม่ต้องเยอะ ผมค่อยๆลองลองดูอย่างนี้ครับ
อะฮะ ค่ะ มันตึง
ต้องรีบรีบปล่อยคืนห้าวิแค่นั้น
อ๋อมันเป็นยังไงคะอาการ
ครับปวดมาก
ปวดมันตึง
ปวดแล้วก็ตึงแล้วก็ร้าวขึ้นเอว
ร้าวที่หลังอ๋อ
นะครับ
ร้าวถึงเอวนะคะแล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนน่ะค่ะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งอะค่ะ
อาการที่หน้าขาตึง
ค่ะ
ที่ร้าวลงขามาเอวสามกล่องครับ
อือฮึ สาม กล่อง
อาการเหล่านั้นหาย
หายเลยปก
หายเลยครับ
ทุกวันนี้คือสามารถที่จะไขว่ห้างได้ปกติ
ได้ปกติอย่างนี้ครับ
เห็นพี่สัมพันธ์บอกว่า อา วิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับได้วิ่งได้ด้วยครับ
วิ่งได้ด้วยเนาะ เรียกได้ว่าผลลัพธ์มาก ๆ พอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาว
ใช่ ก็เลยบอกกับพี่สาว
อ๋อ ค่ะ แล้วเป็นไงคะช่วงที่แบบ เอ่อ แนะนำพี่สาว พี่สาวมีอาการแบบ
มีอาการปวดเข่าค่ะ แล้วก็ปวดบั้นเอว เวลาเรานั่งซักผ้านาน ๆ เนี่ย เวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ย เราต้องตั้งหลักก่อนค่ะ เพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะ
อื ม
เวลาขึ้นกระไดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแปล๊บ
ค่ะ
ๆ อะค่ะ
อืม ค่ะ แล้ว
ทรมานมาก
ทรมานมาก ก็เล่าให้พี่สัมพันธ์ฟัง
ค่ะ
แล้วพี่สัมพันธ์ก็แนะนำ
ค่ะ
ต
แนะนำค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ลองกินดู แต่ว่าเห็นผลนี่
จ้ะ
ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ย อับ อุปทานหรือเปล่า มันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะ
อืม อืม ค่ะ แล้วได้โทรไปหาเขาไหมคะ?
โทรบอกค่ะ
อื
โทรเล่าอาการให้ฟังค่ะ
อ๋อ แล้วพี่สัมพันธ์ว่าไงบ้าง หลังจากที่ได้ยินข่าวว่า โอ้ ดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมก็บอกเออดีใจกับพี่พี่ด้วยคือ
อืม
อาการที่เคยเป็นอ่ะมันทรมานมากผมรู้
อืม
อ่าเหมือนกับที่แกเล่าให้ฟังก็เลยแนะนำให้กินพอได้ยินแกพูดอย่างนี้ก็ดีใจดีใจมากๆด้วย
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ครับผม
ก็เรียกได้ว่านะคะ ทั้งสองท่านนะคะ ก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกัน แล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจน เกิดจากที่พี่สัมพันธ์ทานก่อน แล้วก็มีการแนะนำพี่สาว พี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่า เอ่อ แนะนำสินค้าให้ เอ่อแฟนทานด้วย
แฟนค่ะค่ะ
แล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะ
ค่ะค่ะ
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ผลลัพธ์แฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดค่ะ
อืม อืม หายปวดใช้ชีวิตได้ปกติเนาะ
เพราะว่าแกเดิน แกเดินเยอะเดินทำงานค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดินเยอะ เดินทำงานเนาะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่า ถ้าถามความประทับใจอะค่ะ ของพี่ทั้งสองท่านว่า
ก็สำหรับผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยครับอ่าตามที่เคยเคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดู
ค่ะ
ความประทับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่เหมือนเหมือนได้ขาใหม่ครับ
อืมค่ะ
ครับผม สำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับดูดูคลิปนี้แล้วก็สั่งเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับเราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับสุขภาพของเราดูแลเองนะครับดีที่สุดครับ
อืมค่ะ
ให้ใครซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับซื้อเองเลยครับ
อืม น่ารักมาก
ครับผม
ๆ นะคะ นี่ก็เป็นการการันตีเนาะว่า กินจริงเห็นผลจริง แล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทานเหมือนเราได้หายเนาะ แล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กาญจนาอะค่ะ เอ่อ เล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนนิดหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่กินแล้วดีจริงๆนะคะ ถ้าใครมีอาการแบบนี้ปวด ปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยคิดถึงดีบูนนะคะ ของเขาดีจริงๆค่ะ